สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูดีเคคือเก่าจ้ะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลังเลิกงานมาดามก็เอาภาพบรรยากาศสะพาน สะพานยก มื้อนี้ก็ฝนตกตกแต่เมื่อคืนพี่น้อง ตกเมื่อคืนตอนตีสี่จนตอนนี้บ่ทันได้หยุดเลย จนนั่นสิบ่ายสามโมงละยังไม่หยุดเลยพูนสะพานโอ้ยเห็นว่าตกต้องใส่ไม้ปัดน้ำฝนตลอดแล้วนี่จะซูมมาให้เบิ่งไกลๆอันนี้คือเป็นสะพานนะคะเพื่อนๆ อันนี้เป็นสะพานจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้คือยกขึ้น ยกแค่ยังยกให้เรือผ่านจ้ะพี่น้องเนี่ยยกให้เรือผ่านนะคะข่อยซูมมาเบิ่งไกลๆมื้อนี้โชคดีได้มาเห็นนั่นได้มาอยู่ข้างหน้าพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเป็นเวลาของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเวลาบ่ายบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสองโมงครึ่งบ่ายสองโมงสี่สิบเป็นเป็นเวลาสะพานเปิดจ้ะวันนี้ออกออกผิดเวลาจ้ะพี่น้องวันนี้ออกผิดเวลานะคะ นี่จ้ะเอามาให้พี่ให้น้องเดี๋ยวเบิ้งไกลๆกันจ้ะพี่น้องจ้ะจ้ะฝนตกอากาศไม่ดีเลยจ้ะเห็นไฟบ่ไฟแลนยึกยักยึกยักยึกยักซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายนั่นเป็นสะพานเด้อพี่น้อง คิดว่าหลายๆอัน ประเทศไทยค่ะคือสิบ่มีเนาะจ้ะพี่น้องข้อยบ่เคยอัน มีบ่พี่น้องประเทศไทยข้อยบ่ได้อยู่อันเมืองไทยโดนล่ะ ไปก็อ่าไปผ่านเนาะทางผ่านก็เหมือนทางผ่านนะคะ ประเทศไทย เป็นบ้านเกิดแม่นอยู่แต่ว่าบ่เคยอยู่จ้ะไม่เคยอยู่นะคะมาดามก็คือสิแบบ อาศัยอาศัยแผ่นดินเกิดอืมอาศัย อาศัยคือว่ายืม ต้องใช้คำว่ายืมนะคะ ยืมแผ่นดินเกิด แล้วก็มาอาศัยอยู่ประเทศเดนมาร์กจ้ะพี่น้อง เข้ามาตั้งแต่อายุยี่สิบหกปี เข้ามาตั้งแต่อายุยี่สิบหกปีนะคะพี่น้อง เจอกับแฟนตั้งแต่อายุยี่สิบหกปี แฟนอายุยี่สิบสี่ตอนนั้นกำลังละอ่อนกันอยู่ประเทศไทยก็มามาไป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 มามาจ้ะพี่น้องจ้าโอ้ยขโมยแต่เมาม้อยเขาบ่ได้เบิ่งกล้องพี่น้องโอ้ยเบิ่งเนี่ยนี่นะจ๊ะเนาะบ่ได้เอาขากล้องมาได้อพี่น้องโอ้ยถือเมื่อยมือตัวละสร้างมันเถอะใส่แต่เรือมายัง เอาข่อยอ้าวเรือไปแล้วพี่น้องโอ้ยเรือทอ ลูกเป็ดนี่ โอ้ยข่อยละว่าเรือใหญ่ ทอลูกเป็ดนี่ละพี่น้องมากูสิถ่ายให้เบิ่ง ลงไปแล้วสะพานเบิ่งนะลงไปแล้วข่อยมัวแต่เมาม้อยหลังจะเบิ่ง บ่ได้ใหญ่ซ้ำมันห่านเลย พุ่นไปล่ะ โอ้ย ไปล่ะ ถ้าไฟเขียวก็ไปเลยนะคะเพื่อนๆไฟแดงอยู่ ทะเบียนรถประเทศเดนมาร์กสีเหลืองนี่หมายถึงว่านั่งได้แค่สองคนนะคะพี่น้องเป็นรถขนส่งนะคะเป็นรถขนของจ้ะพี่น้อง ทะเบียนรถสีเหลือง ถ้าทะเบียนขาวดำนี่ก็ สิเป็นรถ เอ่อ คือมาดามขับนี่ล่ะ เป็นรถส่วนบุคคล แม่นอยู่เนาะมาดามว่าถืออยู่เนาะ นี่ละจ้ะ ไปก่อนนะคะ